เลือกพี่เอกมาเลยเพราะว่าเขา character ของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมาะกับงานของโอปอ
นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่จะมีศิลปินมาวาดก็เดินผ่านตามงานตามเทศกาลต่างๆก็ยังไม่เคยนั่งให้ใครวาด สนใจใน character ของผมนะซึ่งอาจจะดูย้อนยุคนิดนึงน่าจะเหมาะกับแนวคาวบอย
อาจจะอยู่ในชุดแบบคาวบอยทำหน้าดุๆหน่อยเงี้ยครับ
โอ้ เท่มากเลยอ่ะใช่เลย เสน่ห์ของ ตัวนักแสดงเนี่ยมันออกมาได้อย่างแบบว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดของเขาแล้วก็มาเสริมอะไรสิ่งเหล่านี้ผมเรียกไม่ถูกแต่มันรวมกันแล้วมันสวยงามครับ สำหรับผมก็คงจะฝากผลงานอีกครั้งหนึ่งกับศิลปินคุณโอปอนะครับผมกับโครงการน้ำใจไม่มีวันหมด
ทำให้คนทั่วไปเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ชื่นชอบในงานศิลปะมากขึ้น
ครับรู้สึกเยือกๆถ้าอยู่ใกล้คุณโอปอนะครับเยือกๆเป็นคนสุขุมมากเลยนะฮะ